จิ้มคนนี้นะคะ คนแรกที่ได้ไปจดชื่อนะคะ ชื่อว่า คนที่ไปเจอน้องหลินที่ จตุจักรล่าสุดนะคะครูเมย์ที่ชอบกินถังหูลู่ค่ะ น้องจิ๋วจิ้มคนนี้ค่ะ เย้ น้องหลินจิ้มคนนี้
เขียนชื่อครูเมย์
ครูเมย์ชอบกินถังหูลู่
ถามหูลูก
เขียนไปยังชอบต้องให้ครบนะ
ขอเขียนเลขหนึ่งเลย
คุณเมย์ชอบกินถังหูลู่
ครูเมย์ชอบกินถังหูลูก
ต้องเอาให้ตรงชื่อด้วยนะคะ
เอาไหมหนูจดให้ไหมพี่เล็ก
พี่เล็กน่าจะไม่ไหวละ
พี่เล็กน่าจะ
เดี๋ยวมองไม่เห็น
เดี๋ยวเอาใหม่
คุณเมย์ค่ะ คุณเมย์ครูเมย์ได้ไปนะคะครูเมย์ได้ไปนะคะ ดีใจด้วยโอเคมาต่อไปนะคะ หน้าที่สอง
เราดูก่อน
หน้าที่สองหนูเลือกเลยหนูเลือกเอง
จะได้อะไร จะเป็นคนกา คนนี้
คนไหนคนไหน เฮ้ยคนนี้เหรอ
เออ
เอาจริง
เออ
คนนี้ค่ะ คนนี้ได้ไปนะคะกะจะรีวิว
ใคร
กะจะรีวิวกะจะรีวิวได้ไปจ้า
เออคนนี้น่ารักนะยินดีด้วยเขาเป็นแฟนคลับเหนียวแน่นเลย
คนนี้ยินดีด้วยนะ แฟนคลับน้องหลินแบบเหนียวแน่นเลย
เอาใหม่เอาใหม่เขาต้องดูรูป
โอ้ยคนที่สอ งคนที่สองนะคะ
คนที่สองใครจะได้ไปเที่ยวกับน้องหลินเอ้ยไม่ใช่เที่ยว
หน้าที่สาม เอา
เอาคนไหนด
คนไหนดีหนูดูเองเดี๋ยวดู
ี หนูคิดว่าจะเป็น
หนูคิดว่าเป็นคนไหนอ่ะหนูไอ้นี่เองหนูดูจากทางนี้
อ่ะจะเฝ้า เออ
แล้วหนูจิ้มไว้นะเอาคนไหนชอบคนไหน นี่คนนี้คนนี้เหรอ
ใช่
แกมมี่ชอบไปเรื่อยค่ะแกม
เจมมี่
เขียนยังไงเขียนว่าไงไหนดูดิ
มี่ชอบไปเรื่อยค่ะ แกมมี่ชอบไปเรื่อยยังมีอีกนะคะยังมีอีกนะคะยังมีอีกนะคะเหลืออีกตั้ง17รางวัลเผื่อจะเป็นคุณทุกคนที่ฟอร์มาก็ได้นะคะ
แกมมี่ชอบไปเรื่อย
โอเค เรียบร้อยนะคะพี่หนูแดงต่อไปค่ะหน้าต่อไปแล้วนะ
หน้าต่อไป
เล่นยังไงคะเมื่อวานนี้บอกไปแล้วนะคะถ้าติดตามกันจะรู้นะจ๊ะ เอาคนไหนคนไหนเอาคน
จะขอเลือกก่อน
เลือก
ไม่หาบ้านหนู
เอาคนไหน
คนไหนดีอ่ะ
น้องหลินจิ้มเองนะคะทุกคน คนนี้ คนไหน นี่คนนี้เหรอคนนี้เหรอ
ไป
โอเค คนนี้นะคะน้องหลินจิ้มคนนี้
หันมาแม่ชื่ออะไร
คือชื่อคุณสิรินันนะคะสิรินันใช่สิรินัน
สออีสี่เหรอ อ๋อสิริอ๋อ S I S I
สำหรับคนที่ได้นะคะ โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย ID Line ก็ได้หรือโทรก็ได้ ID ก็ได้นะคะหรือว่าจะโทรก็ได้อันนี้เลยนะคะเบอร์ตามนี้เลยนะจ๊ะเบอร์ตามนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เป็นยังไงต่อไปยินดีด้วยนะคะคุณเมื่อกี้คุณอะไรนะสิรินัน จิ้มแม่หน่อยจิ้มแม่หน่อยอ่ะคนต่อไป
เบอร์ห้าอ่ะเบอร์ห้าหน้าไหนสิรินัน
เบอร์ 5หน้า
แป๊บนึง
เมื่อกี้สิรินันปะ
5ใช่ค่ะสิรินันโอเค
อ่ะโอเคได้แล้วเบอร์ห้า
เอาคนไหนต่ออ่ะ
เอา
เอา
หน้านี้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 
คนไหนต่อ
เอาคนไหนวะ
เราอะไร
เราดูทุกคนทุกคน
คนไหน
ขอเวลาไปพัก
ว้ายจริงเหรอ
ขอไว้
จริง
อะไร
ทำไมถึงชอบคนนี้
หนูชอบที่คนที่หนู นั่งกับเรา
นั่งกับเรา
เออ
ในเรือ
เดี๋ยวอันนี้ ด้วยใช่ไหมมันมีรูปนี้ใช่ไหม
ใช่หรอ
ใช่เลย
รูปอะไรมีรูปอะไร
ลูกปลาวาน
อ้ายมีรูปประวานนะคะคนนี้
นั่งกับเรือในใครอ่ะไหนดิ
ไม่หนูนั่งกับเรือแต่หนูอะทักทาย
ไม่พูดมั่ว
FC
โอเค
เจอเขา
เจอเขา
ต่อ
เพราะว่า FC แน่นอน
เอออ่ะ
คนต่อไปนะคะคือคนที่ห้าคุณนารีรัตน์ค่ะ
คนที่ห้าคุณ อ้า
เขาจิ้มเพราะว่ามันมีรูปปลาวาฬเห็นไหม
NAREE_ นะเราจำได้
นี่ค่ะ นารีรัตน์
ใช่เราจำได้เลยเดี๋ยวพี่แอลพี่แอลพี่แอลยืนช้าๆหน่อย
นี่ไง
เฮ้ยเย่
N
เย้
เขาอันนี้เย่เขาเย่เย่
ยินดีด้วยนะคะนารีรัตน์ จริงตัวจริงเหมือนกันน้องหลินจิ้มเองนะทุก
อ่ะคนที่หก
มีกี่คนแล้วนะตอนนี้
คน 6แล้วต่อไปหน้าต่อไปนะคะอุ้ย
ไม่มี 5 คน
หน้านี้
ไม่คนนี้คนที่หกคุณที่ต้อง
ตามรายชื่อประมาณนี้นะคะ น้องหลินจะจิ้มใครเนาะ อ่ะหนูชอบคนไหนลูก
ไหนเอามา
อุ้ยอันนี้มีสวยสับสนด้วยนะเนี่ย ไหนหนูจิ้มใคร
ไหนไหน
คนไหนที่หนูเห็นบ่อยๆกันนั่นที่ชอบหนูนะ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
คนไหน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 
อยู่อย่าไปนี้ดิ
เดี๋ยว
เราต้องเป็นกลาง
เฮ้ยไหน อันไหนอันไหนนี่
ไม่จะกดติดตามเฉย
นี่ นี่ เหรอไหนกดเองคนไหนคนไหนคนไหน
จะกดติดตาม
คนนี้เลยจ้าคนดัง
ไหนนี่เหรออันนี้ใช่ไหมนี่
เอา
ใช
อัน่ไหน
คนดัง
ที่มีรูปไหน
สวยอะไร
มีรูปด้วยดอกทานตะวัน
น้อง <laughs> ดอกทานตะวัน
รู้จักอีกใคร
ใครรู้ป่ะ
ใคร
สวยสับสนค่ะ สวยสับสนได้ เขาเลือกเพราะอะไรเพราะหนูเลือกเพราะอะไรคนเนี้ย
เพราะว่าหนูอะ
เขามีอะไร
รู้จักดอก รู้จักมีอะไร
ที่เรา ไอพี่เขานั่งที่เรือ
เออ
แล้วก็
ที่เขานั่งที่เรือ
ที่เรือตลอดเวลา
ทักทายหนู
จะถ่ายหนูแล้วมาคุยกับ
บอกว่า TikTok TikTok นะลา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 มา
โอ้
ดาราม
อ๋อดารา TikTok ดา
ลาลาลามาแล้ว
า
รามา TikTok มา TikTok มาดารามา
อ่า
ใน TikTok
มาเที่ยวอันนี้เกาะซิมิลันอ่ะ
เออ เอ้
เอ้ย
ยเกาะซีมิลันน่ะวะ ของซีอะไรนะซี
ซี
สี่
สะ
เย่เย่เย่มีใคร
ซีสตาร์
เย่เย่เย่แล้ว
สตาร์
ลุ้นลุ้น
แป๊บนึง
ซีอะไร
ซีส
ลุ้น
นี่คนนี้ปะเนี่ย
ตาร์
เออ
ก็เราอ้าวโทษทีค่ะพี่เล็ก
นี่ เขาอยู่ในไลฟ์ด้วยเนี่ย
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็เราบอกแล้วว่าคนที่ support น้องหลินกับ
เราจะแจก
support เราก็มีรูปไอคอนอะไรปลาวาฬกับอะไรมังกร
ปลาวาฬเลย มังกรแล้วมีแล้วอะไรอีก
มังกร แล้ว
มีรูป
ตัวอะไร
ก็ลูก
อะไรอีก
แม่ชื่ออะไรหนู
พี่หนูแดงมี
หนู
เออมีตัวหนู
รูปของพี่หนูแดง
แดง
มีตัวหนูด้วยนะมีตัวหนูด้วยนะ
อีก เราจะมีสิ่งของดีๆมอบให้ทุกคนตลอดแหละเห็นไหมล่ะ
ดูด้วยนะ เออ
อ่ะต่อนะคะหน้าต่อไปอุ้ยหน้าต่อไปเอารูปไหนดีอุ้ยมี
ลูก
มี
หนู เอารูปหนู
เอารูปไหนหนูจะเลือกอันที่มีรูปหนูเหรออันไหนรูปหนูไอ้เหี้ยอันนี้ใช่ โอ้อ่ะจิ้มให้แม่ดู
คนนั้นไอ้นี่แน่ไวแฮมปะวะ
ไม่ใช่
อันที่มีรูปเขา
นี่ค่ะอันนี้คือ
น้อง
number one เลยค่ะ
เมษาน้องเมษาใช่ไหม
ได้คนที่ได้คือน้องเมษา
พูดมา
FC หลินท่าขอนยางค่ะ
อุ๊ยลินรู้จัก
เอาเลือก
พ่อบอมพ่อบอมพ่อบอม
อ่า
เอ้
ได้ไปเที่ยวแล้วอัน
ย
พ่อบอม
นี้ FC ตัวจริง FC
เอา
คือ
ตัวจริงเขาทำไอ้นี่ด้วยเนาะอะไรนะ
พ่อบอมคือ
TikTok ให้หลินด้วย
พ่อบอมคือคนที่เป็นแอดมินอยู่ในด้อมด้วยนะคะขอบคุณพ่อบอมมากน้องหลินจิ้มเองนะเพราะเห็นรูปตัวเอง
อือหือ ใครที่มีรูปน้องหลินก็คือน่าจะได้เปรียบนะเนี่ย
อ่ะต่อไปหนูจะเลือกหนูจะเอาอะไรดี
เออ
ไหนดูหน่อย
เอาเลยเอาเลย
ต่อไปต่อไปต่อไป
อ่ะ
แม่มาหนูดู
หนูอุ้ยอันนี้ก็มีรูปอะไรบ้างเนี่ยไม่รู้เอารูปที่หนูชอบเลย
ดูดูดู โอ้โห อ่ะ
เอาอันไหน โอ้ยอูคิดนานมากคิด
ทำแบบมือแบบอือหือทำแบบ
คนไหนเอารูปไหนรูปไหนดูดิดูดิจะดูจากหน้าหรือดูจากอะไร
เฮ้ย
แค่หน้านี้ก่อนคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
จิ้มแม่จิ้มให้ดูจิ้มให้ดูจิ้มไหนคนไหนนะ คนนี้คนนี้ใช่ไหมคะ
ใช
คน่นี้นะคนนี้นะ เขาเลือกรูปที่มีปลาวาฬจริงๆด้วย
ชื่ออะไรแปดข้อแปดชื่ออะไร
คนนิด ค่ะ เย
นออีดอนิดเหรอนออีดอนิด
้นอน
K A
ใช่คุณนิดค่ะ คุณนิดค่ะยินดีด้วยนะคะ
คนที่เก้าแล้วค่ะ
คนที่9 แล้วนะคะจะถึงครึ่งทางแล้วนะคะต่อไป ว้าว
อืม
ว้าวว้าวว้าวดีใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไหน
โอ้มีลุ้นมีลุ้น
เอารูป
โอเค
มีลุ้นหลาย
แล้วแต่ที่
เดี๋ยวดูก่อน
คนเลยนะ
หนูชอบเลย
อันนี้มี หน้านี้มีเป็น10คนนะครับก็จะดูว่า เอ้ย
โอ้โหน้องหลินเลือกแต่คนที่ มีรูปปลาวาฬกับมังกรจริงๆด้วย นี่ค่ะคนที่ได้นะคะชื่อน้องหนูค่ะน้องหนูค่ะ
ใคร
น้องหนู
น้องหนูค่ะ
น้องหนูอ่ะโอเค
สวยสับสนได้ไปนะคะสวยสับสนได้ไป1ใบนะคะเบอร์
เบอร์ 10
เบอร์ 10 ต่อเบอร์ 10
10 แล้ ว น้องหลินเบอร์10แล้วอ่ะ
ไม่
เอาคนไหน เอาคนไหนดี เอาหน้านี่เอาอ้าว
เอาเอา เอาตายแล้ว
หน้าผิดแล้วนี่ วันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วอ่ะอันนี้
เอาทีนี้ต่อใช่ไหม
อันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้ไปแล้ว
เอาหน้านี้ก่อน
เอาน้ำนี้เนาะ
อันนี้ไปแล้วน้องหนูไปแล้ว
อันนี้ไปยัง
น้องหนูไป
เอาน้องหนูไปแล้วต่อไปอันนี้
อ่า
พอเป็น พอว่า
เอาคนไหนดีเอาคนไหนดี เอาคนไหนดีลูก
อ้าว
เอาคนไหน
รูปปลาวาฬอีกแล้วอะดิ
เอา เลือกรูปปาวานอีก
อ่ะพี่แอลอ่าน10 เบอร์10เบอร์ 10คน
นี่เลยค่ะ คนที่คุยกันประจำประจำนะคะ
10
คือ Happy and Freedom ค่ะ รูปปาวาน
ไหนวะ Happy and Freedom 247
เย้ ยินดีด้วยกัน
เย้
เย้ยินดีด้วยนะคะ คุณ Happy Freedom นะคะ
เดี๋ยวไอไปพักผ่อนก่อนนะ
ได้ Happy Freedom นะคะ
จะได้มีแรง
Happy Freedom
คืนนี้อยู่ไป ต่อไปเขาไปกันนะอ๋อเลยจะไปพักผ่อนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
ต่อไปคนที่เท่าไหร่ล่ะคะพี่หนูแดง
จะเริ่ม11
11มา11 11อย่าลืมนะคะ คนนี้นะคะ ทักไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ คนที่ได้นะคะ ทักไปคุยกับแอดมินได้เลยนะจ๊ะ โอ๊ยมันเลือกอะไรที่มีปลาวาฬกับมังกรอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่เลยคือคุณชื่อว่านะโมตัสสะค่ะ
อุ้ยอ่ะ
นะโมตัสสะค่ะ
NAMO โอเค
นะโมตัสสะค่ะนะโมตัสสะค่ะ
ทักไปเลยนะคะทักบ้านเขียวใช่ไหม
ฉลาดในการเลือกมาก
เขาใช้ทักบ้านเขียวเบอร์
เขียวค่ะเขียวค่ะ
โอเค
พักเขียวนะคะ
คนที่ 12
พักเขียวหรือ โทรก็ได้นะคะ แล้วก็บอกตามชื่อนี้เลยว่าชื่ออะไรนะจ๊ะ
บอกตามชื่อเลย คุณนโมตัสสะอะไรอย่างเงี้ย
ทัก
จ้ะ
ก็บอกไปเลย
เอาเงี้ยทักไปแล้วก็บอกชื่อส่งที่อยู่ให้
บอกว่า ไม่บอกว่าอย่างนี้ว่า FC น้องหลิน
จ้า
สี่ star ค่ะ
โอเค
บอยเชอร์สี่ star FC น้องหลินพี่เล็กเขาจะได้ refer แบบ
เราจะได้เรา
ต่อไป
รู้เลยจบ
จะรู้เลยแล้วก็เราจะบอกเราก็จะส่ง
ค่ะ
มันก็จะเป็นคนอะไรดีว
ที่อยู่ให้เรา
เอาคนไหนดีว่า
ะ
เดี๋ยวก่อนรอโหลดก่อน
รู้จัก
รู้จักเลือกรู้จักเลือก
รู้จัก
รู้จักเลือกอะ
ต้อง
ตั้งใจเลือกนะทุกคนดูดิ คนไหนก็ได้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาออกก่อน
แม่ออกหน่อย
แต่เอาตั้งใจเลือกมาก ตั้งใจเลือกมาก
เดี๋ยวให้เขาเก็บอันนี้โอ้ยหลินน้ำไปนั่น
ตั้งใจเลือก
พี่แอลระวัง12แล้ว
โอ้โห มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนล่ะ เอา
มีหัวเราะมีหัวเราะ
ชอบคนไหนเลือกเลย
เป็นคน
หนูนะไม่เล่นไม่ค่อยเล่น TikTok มารู้จักน้องหลินเล่น
คนนี้
เราไม่เคย
คนนี้ผู้ชาย
คนมาตาม
ผู้ชายผู้ชายนางเลือกผู้ชายนะคะ
จากศูนย์คน
ผู้ชายชื่อว่าคุณ กฎธนกิจนะคะกฎธนกิจนะคะ
อ่ะ มา ขอดูชื่อ แคปไว้เลยสิให้เขาแคปโอ้โห
นี่
KOT
กฎธนกิจนะคะ สงสัยจะไม่ได้ลูกสาวเลือกผู้ชาย
13
เขาบอกว่า
13
เหลือชุดสุดท้าย
อ่ะเหลืออีกชุดสุดท้ายอ้าว
สองชุดสุดท้ายจิ้มเลย ให้มันดี
ชอบอันไหนจิ้มเลยจ้า
เออ
นี่โอเค คนนี้นะคะ ชื่อคุณกิตตินะคะ คุณกิตติผู้หญิงนะ
อ่ะมา
นี่ค่ะ คุณกิตติ
KITTI
KITTI นะคะ อันนี้แอลก็ช่วยอะไรทุกคนไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่า
เหลือชุดสุดท้ายเดี๋ยวชุดสุดท้ายเหลือกี่ใบ
อีก 7 ใบค่ะ
เหลืออีก 7ใบเอง 7ใบเอง
7 ใบก็
เริ่มใหม่นะ
7ใบห้ามเลือกที่เป็น ปลาโลมากับอะไรนะ
องค์กร
แล้วแต่เขาเลือกเถอะ
แล้วแต่เขาเลือกเลย
เลือกเลยเลือกเลย
แล้วแต่เขาเลือกเถอะยังไงก็
เฮีย
เลือก
มันก็เป็นอันนี้อยู่แล้ว
เขาไม่ใช่นี่หรอก
เลือกเลยเลือกเลย
เขาไม่ได้อ่านอะไรไม่ได้ออกหรอก
มันจะซ้ำกันไม่ใช่หรอกมันจะซ้ำ
เขาอ่านไม่ออก
เขาอ่านไม่ออกหรอก
มันจะซ้ำกันไม่ใช่หรอก
ซ้ำอะไร
เพราะ
ไม่โลมามันเป็นหมื่นคน
เรากลับ
ซ้ำอะไร
ไม่ใช่ที่เรากลับมาหน้าแรกไม่ใช่เหรอ
กลับมาหน้าแรกไม่ซ้ำ
เออ ไม่ซ้ำใช่ไหม
ไม่ซ้ำ
โอเค
ไม่ซ้ำ
ชื่อว่าพี่อติ
คนไหนคนไหน
ชื่อเอาอันไหนเอาไหนเอาไหน
คนไหน
มันไม่ได้มีอย่างหน้านี้ก็ไม่มีปลาวาฬไม่มีมังกร ไหน
อะไรอะไรอะไรนะจิ้มอะไรแอล
น้องชบา
ชบา
ชบาไลอีทน้องชบา
นั่นแหละ นั่นแหละแฟนคลับเขาชบาไลอีท
แฟนคลับ
ชบาโอ้โห
ชบา
ไม่มีอันนี้ไม่มีรูปปลาวาฬเลยด้วย
อันนี้ไม่มีรูปประวัติไม่มีอะไรเลยน้องชบา
ไม่มีรูปปลาวาฬ
นางจำตัวหนังสือ
น้องชบาได้ไปนะ รูปภาพหรือเปล่า
ใช่เป็นไปได้นางจำรูปภาพ
น้องชบาได้ไปด้วยนะคะ
รูปพวกเราอันแค่เนี้ยเวลาเขาไลฟ์อ่ะหน้าพวกเราทักไปอ่ะนางเห็นนะ
น้องชบาน้องชบาที่มาคุยกันบ่อยๆใช่ไหมอ่ะคนต่อไปแต่บางคนหนูก็ไม่รู้จักนะ
ได้
อันนี้เขาจะไม่มีปลาวาฬในจำเห็นไหม
นี่ไม่มีประวาน
เลื่อนหน้าที่สอง
เอ๊ะน้องชบาได้แล้วชบาอยู่
ใช่แล้วมาไหม
ทักไปที่อันนี้ด่วนๆเลยนะจ๊ะจริงไหมคะพี่แอลจริงค่ะน้องเลือกเอง
น้องจิ้มเองค่ะเนี่ยแพนให้ดูสิแพนให้ดูว่าเขาทำยังไง
เขาเลือกเขาสไลด์แล้วเลือกเองนะ
อันนี้เลือกไปแล้วอันนี้เลือกไปแล้ว
อันนี้เรื่องเห็น
ลืม
สไลด์ไปด้าน
ไหมลืม
อันนี้เลือกไปแล้วเอาคนอื่นบ้าง อ่ะดูเอาคนอื่นบ้าง ตั้งใจเลือกนะทุกคน
นี่เห็นไหมเขาตั้งใจเลือกนะทุกคน
อ่ะ เขาเลือกเองนะทุกคน
15ละ
เปลี่ยนหน้าได้นะลูกเปลี่ยน หน้าได้เปลี่ยนไปทางนี้
เปลี่ยนหน้าได้
ได้ เปลี่ยนไปทางนี้ ได้หนูจะเลือกคนไหนหนูบอกแม่หนู
โอเค
เลือกเอา เลือกเลยเลือกเลย
เอาผู้หญิงคนแรกจ้
ผู้หญิงคนไหน
ผู้หญิงคนนี้อันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
า ยัง
แกมมี่ชอบไปเรื่อยเอาไป
แกมีได้แกมีได้
ได้ไปแล้วเอาใหม่เลือก
ได้ไป
แกมีได้ไปแล้ว
ใหม่
แล้ว
เลือกคนซ้ำอีกแล้ว
นางจำได้
เอาคนไหนดีเปลี่ยน
อ่า
ตอนนี้คนเริ่มทักมาแล้วค่ะพี่เล็กและทักมาด่วนๆเลยนะจ๊ะ
คนเริ่มทักมาแล้วเห็นไลน์แล้วครับ
ค่ะ
ทักมาแล้วแจ้งที่อยู่เลยจะส่งไปให้
โอเคคุณคนนี้นะคะชื่อคุณสไตล์ S สไตล์นะคะ S สไตล์ S สไตล์
อ่ะพูดมา
S สไตล์
ไหนหันหน้ามา S underscore sign
แบบนี้คือแคปไว้แล้วเลือกเหรอคะ ไม่ค่ะเลือกเลยค่ะ
ไม่ค่ะ เลือกจากคนที่ follow เลยค่ะ
เลือกจากคนที่ follow ในเพจซีสตาร์ใน TikTok ของซีสตาร์นะคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่นเกมกันนะคะ อันนี้คือเราแคปรายชื่อคนที่ follow มาเมื่อวานไว้หมดแล้ว แล้วให้น้องหลินเลือกนะคะ มา ต่อไป อีกกี่คนคะพี่หนูแดง
เหลืออีก5 คนอันนี้ 16 คนที่16
3 อีก 5 คน อันนี้คนที่16นะคะ ชอบคนไหนลูก
คนที่ว่าแอบแบบอ่ะนี่
คนที่แอบแบล
เออ
<laughs> คนที่ทำหน้าแอบแบล
เอาแบบนี้คนที่
อ่ะพี่เอาดู
คนนี้คนนี้คนนี้อ้ายคนท่าแอบแบลจริงๆด้วย <laughs> ชื่อคุณว่า เลยแล้วหายไปไหนแล้ว
โห
นี่ คนที่ทำหน้าแอบแบลนะคะ คือคุณการการ6329ค่
ชี้มา
การ
ะ การการ 632
6329
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะการ6329โอเค
ทักมาเลยนะคะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ บ้านเขียวนะจ๊ะ ทักมาได้เลย
คนที่17ค่ะโอ้โหนับย้อนหลังกันแล้วค่ะ
คนที่ 17 อ้าว คนที่17
คนที่17มาเลยค่ะ
คนนี้ใช่ไหมใครไหนดูดิ
ใช่ใช่
นี่นะ คนนี้นะ คนนี้ชื่อคุณว่าอ้าวคนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คนนี้ชื่อว่าขอแสดงความยินดีกับน้องไอด้วยนะคะ ไอสุชอปปูค่ะ
อุ้ย
เลือกแรงเลือก ไอสุชอปปูค่ะ
นะ
ไอ้สุดครับผู้
AISSU ช็อปปู
ไอสุชอปปูค่ะ โอเคต่อค่ะ มา อีก2คนสุดท้าย เอ้ยอีก4คนสุดท้าย
13 3 3 18แล้ว
3คนสุดท้ายอ่ะเลือกหนูเลือกหน้าเอาได้นะลูกอ่ะ
ขอสาว
คนนี้นะคะ ชื่อคุณว่าตักกี้ค่ะทักกี้สาวๆอีกแล้ว
สาวๆอีกแล้วสาวๆอีกแล้วถูกใจ
TUC
TUCKKE
สาวๆอีกแล้วถูกใจเห็นเลือกสาวๆมาเที่ยว
เรียกสาวๆมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเอาจริงๆป่ะทักกี้นะคะ
ถูกใจถูกใจ อยู่น้ำมะพร้าวแล้ว
คนไหน
ไหนเลือกได้หนูเลือกหนูเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
ใส่ อีฟอแม่อีฟอ
เดี๋ยวเฝ้าแม่เดี๋ยวเฝ้า
ซ้ายเลี้ยวขวา ได้หมดได้หมดเลี้ยวซ้ายขวาได้หมดเลยลูก
เอาคนใส่แว่นตาแทน
คนใส่แว่นตา
เดี๋ยวเราถ่ายอันนั้นลงในด้อมอีกทีเนาะ
เอาคน
แล้วไม่แล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปให้ตีตาโพสต์ไง
อัดคลิปเลยเนี่ย
อัดคลิปอ่านชื่อแล้วก็ตีตาโพสต์ในเพจใน
โอเค
ในเพจได้เลย
ช่องไง ในช่องอ่ะในช่องที่ต่อ ของตีตา
คุณตาเขาปลื้มไหม
อะไร โอ๊ยทำไมหนูชอบอะไร
หนูชอบเพราะว่า คนดังใน TikTok หนู
ไม่ใช่
หนูคือคนดังใน TikTok ใช่ไหม
คนนี้หรือเปล่าน้องหนูไปยังน้องหนูไปยัง
หนูไหนไหน
เหมือนไปแล้ว
น้องหนูไปแล้ว
ไปแล้วเอาใหม่
เลยเลย
แสดงว่าเขาเห็นว่าจะมาทักน้องหนูไปแล้วเขาเห็นว่าคนดังเนี่ยคือมาทักบ่อยอ่ะ
ไปแล้ว เอ
เหมือนแบบพิมพ์
อ
เอาคุณหมอ
เข้าไปคอม อ๋อ
คุณหมอ
อ่า
จริงป่ะจริงป่ะ
มีรูปคุณหมอ
จริงป่ะแอล จริงว่ะจริงเหรอวะ
จริงทุกคน ชื่อน้องจูนฟิล์ม17นะคะ
ไหนหันมาที่คุณหมอจริงป่ะ
จูนฟิล์ม 17 พยาบาล
คุณหมอจริงป่ะ จูนฟิล์ม17
จูนฟิล์ม17นะคะจูนฟิล์ม17จูนฟิล์ม17นะคะ ทักมาที่นี้เลยนะคะคนสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคนโชคดีต่อไป
อ่ะคนสุดท้ายแล้วค่ะ last แล้ว lucky number แล้ว
อ่ะ เลือกเอา เลือกเอาเลย
เลือกเอาเลยเลือก
คนสุดท้ายแล้วนะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ลูก
คนใส่แว่นตา
ไหน ใส่แว่นตา
เออว่ากินบ้าง
โอเค
เอาน้ำมะพร้าวไป
ชื่อคุณว่าจุธามาศภูชา ผู้ชามโชตผู้ชามโชตนะคะผู้ชามโชตนะคะนี่คุณจุธามาศได้ไปนะจ๊ะ
ไม่แกัน ไหน
จุธามาศ
อยู่ไหน
นี่
โอ้โห
ขอกินหน่อย
JUTHAMAS จุธามาศอะไร ภูชามโชต
อือฮึ
PHOOCHARM ภูชามโชต CHOT โอเค
โอเคค่ะแม่แม่เดี๋ยวรายชื่อ
เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปแล้ว
ที่ได้ทั้งหมดนะคะจะไปลงอยู่ในเพจ
เดี๋ยวอ่านรายชื่อแล้ว
อยู่ในเพจให้เขาพิมพ์ในเพจก็ได้นะถ้าเกิด
ของ
จริงๆพิมพ์ให้เรียบร้อยดีกว่าพี่ว่าเดี๋ยวมัน
ซีสตาร์นะจ๊ะ
เขาจะพิมพ์อย่างนั้น
ใน TikTok ตีตาเดี๋ยวลงไป
ได้เลยเอาไปลงอย่างก็ได้ถ่ายรูปลงอย่างก็ได้
เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปไว้หน่อยหนูจะไปลงในด้อม
เออ
แล้วให้ทักไปที่ นี่อ่ะมา คนที่ได้นะจ๊ะโอเคโอเคโอเคไปค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะสำหรับติดตามแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะ500
กี่คนเนี่ยดูกี่คน
ใคร
กว่าคน
โอเค
ใช่ใครไม่ได้ก็ ทักไปให้ราคาพิเศษ ราคาตั๋วเด็ก
บอกว่า FC น้องหลิน
ราคาตัวเด็ก
FC น้องบอกว่าเป็น FC น้องหลิน
บอกว่าเดี๋ยวหนูค่อยไอ้นี่ให้อีกทีหนึ่งนะนะจ๊ะนะจ๊ะแม่แม
เออ เอาอันนี้ก่อน่
อันนี้ก่อน
ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ยินดี กับทุกคนที่ได้รางวัลด้วยเนาะน้องหลินเป็นคนเลือกเองกับมือเลยขอบอลิยินดีกับทุกคนก่อน
อ่ะน้องหลินทักทายขอบคุณ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณนะคะ
บ
กดไลค์กดแชร์
ยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะคะแม่
น้องหลินเป็นคนเลือกเองทุกอย่างเลยนะแล้ววันนี้เป็นไงบ้างมาเที่ยว เลาะครั้งนี้เป็นไง
ตื่นเต้น มาก
ตื่นเลยค่ะน้องเมย์เนิร์ดได้ไหมอะไม่ ได้ใช่ปะ เสียใจ8 เมษาจริง ๆ แล้วถ้าเกิด follow วันนี้คือไม่ได้นะคะ ต้อง follow ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จริงๆอ่ะต้อง follow ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะคะนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ มา บ๊ายบาย
บายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ดึกๆนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ